โควิดรอบสาม วิกฤตคนจน นักเศรษฐศาสตร์แนะรัฐบาล เงินคงเหลือ สองจุดสี่ แสนล้านบาท ควรเยียวยาให้หมด รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับฟังกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ มาพบกับช่องข่าวดีชาแนลกันนะคะ วันนี้ทางช่องมีข้อมูลอัปเดตเรื่องการเยียวยาโควิด สิบเก้า ระลอกที่สามนะคะ ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักในประเทศไทยอยู่ณขณะนี้นะคะ วันนี้มาฟังข้อเสนอของนักเศรษฐศาสตร์ ที่เสนอต่อรัฐบาลในเรื่องของการแก้ปัญหาว่าต้องแก้ปัญหาเยียวยาประชาชนอย่างเร่งด่วนอย่างไรนั้นก่อนไปรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องข่าวดีชาแนลกันด้วยนะคะ พร้อมแล้วเราไปรับฟังรายละเอียดกันได้เลยค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะคะ นายบุรินทร์อดุลวัฒนะ หัวหน้าทีมนักเศรษฐศาสตร์ของธนาคารกรุงเทพ กล่าวถึงข้อเสนอต่อรัฐบาลในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจหลังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกที่สามว่า สถานการณ์หลังจากนี้สิ่งที่รัฐบาลจำเป็นต้องทำโดยด่วนคือการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดระลอกที่สาม เพราะขณะนี้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเริ่มชะงัก แม้ภาครัฐจะยังไม่มีการล็อกดาวน์แต่ประชาชนไม่กล้าที่จะเดินทางเพราะกลัวโควิดกระทบต่อการท่องเที่ยวมีปัญหาอย่างหนักกว่าเดิมนายบุรินทร์กล่าวต่อสำหรับมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐอาจจะต้องออกมาตรการคล้ายเราไม่ทิ้งกันที่ช่วยเหลือตอนโควิดรอบแรกหรือเราชนะที่ช่วยเหลือโควิดรอบที่สองสรุปคือน่าจะต้องแจกเงินอีกรอบเพราะเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลที่ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ดังนั้นต้องมีมาตรการเยียวยาออกมาและวิกฤตนี้เป็นวิกฤตคนจนไม่ใช่วิกฤตคนรวยผู้ที่ทำงานราชการหรือเอกชนไม่รู้สึกอะไรแต่กลุ่มที่มีอาชีพขายของอาชีพบริการต่างๆกลุ่มนี้จะขาดรายได้ทันทีได้รับผลกระทบอย่างหนัก และเรื่องของการฉีดวัคซีนในประเทศไทยก็ดำเนินได้ช้ามากช้ากว่าประเทศอื่นยกตัวอย่างประเทศที่ฉีดวัคซีนได้มากอย่างอังกฤษสหรัฐอเมริกาเศรษฐกิจของประเทศเหล่านี้สดใสขึ้นมากจากการจ้างงานดีขึ้นค่าเงินแข็งขึ้นขณะที่ประเทศไทยค่าเงินอ่อนลงการเติบโตของ จี ดี พี ก็แย่ลงเพราะเปิดประเทศไม่ได้เนื่องจากไทยพึ่งการท่องเที่ยวซึ่งการที่ไทยไม่พร้อมด้านวัคซีนนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่คงไม่อยากมาหากมาแล้วต้องมาโดนกักตัว ส่วนเรื่องเงินกู้ที่ทางรัฐบาลได้กู้เงินมา หนึ่งล้านล้านบาทนั้น ตอนนี้เหลือเงินกว่า สองแสนล้านบาท ควรใช้ให้หมด ควรอัดฉีดเม็ดเงินในระบบเลย เป็นช่วงที่ต้องเทให้หมดหน้าตัก ไม่ควรกล้ากลัวๆ เพราะไทยมีฐานะทางการคลังค่อนข้างแข็งแรง ควรรีบใช้เงินเพื่อช่วยให้เศรษฐกิจรอดในเวลานี้ เพราะไม่มีทางอื่นพึ่งแล้ว ในเมื่อแสงสว่างปลายอุโมงค์ของเราคือวัคซีน แต่ตอนนี้ก็ยังมาไม่มากพอ โดยประเด็นวัคซีนรัฐบาลควรทำแผนกระจายให้ชัดเจน ทั้งกลุ่มอาชีพที่ต้องได้รับก่อน รวมทั้งกลุ่มอายุต่างๆ แนวทางนี้จะทำให้การกระจายมีประสิทธิภาพและรวดเร็วมากขึ้น ค่ะ เราก็ได้รับทราบแนวคิดและข้อเสนอแนะของนักเศรษฐศาสตร์ที่เสนอต่อรัฐบาลในเรื่องของการเร่งเยียวยาผู้ประสบปัญหาโควิด สิบเก้า ระลอกสามนี้ นับว่าเป็นข้อเสนอที่ถูกใจประชาชนจำนวนมาก เพราะสถานการณ์โควิดรอบนี้รุนแรงกว่าทุกรอบที่ผ่านมา ทำให้ประชาชนจำนวนมากได้รับความเดือดร้อน โดยเฉพาะผู้ใช้แรงงาน อาชีพค้าขาย รวมไปถึงผู้ให้บริการร้านค้าต่างๆ ได้รับผลกระทบโดยตรง ทางช่องข่าวดี Channel ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่อยากให้รัฐบาลออกมาเยียวยาและแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน เพื่อให้ประชาชนคลายความทุกข์ใจลงไปบ้างนะคะ ค่ะ คลิปนี้ถ้าท่านเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องข่าวดี Channel กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ข่าวดี Channel ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ